สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ศาลพิพากษาจำคุกหกเดือน หยอง ลูกหยีหมิ่นประมาทยุ้ยญาติเยอะนักร้องสาวลุยฟ้องเรียกห้าแสน กรณีนางสาวจริยาปรีดากูลหรือยุ้ยญาติเยอะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแจ้งความนายหฤษพลหรือนายจงรวยสมจิตนาหรือ หยอง ลูกหยีดาราตลกหลังจาก หยอง ลูกหยีไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ลักษณะเชิงต่อว่าเสียดสีดูหมิ่นกล่าวหาว่ายุ้ยญาติเยอะเป็นนักร้องตกยุคเป็นเหตุทำให้นักร้องลูกทุ่งสาวได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือเกลียดชังจึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับ หยอง ลูกหยีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือดูหมิ่นด้วยการโฆษณาความคืบหน้าเรื่องดังกล่าววันที่ ยี่สิบ กันยายน หกห้า ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังในโพสต์ข้อความระบุว่า หยอง ลูกหยีรับสารภาพในชั้นพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีกรณีหมิ่นประมาทยุ้ยญาติเยอะจำเลยรับสารภาพต่อศาลและวางเงินบรรเทาความผิด หนึ่งหมื่น บาทศาลพิพากษาจำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญายุ้ยญาติเยอะยังติดใจค่าเสียหายในส่วนแพ่งเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้าแสน บาทท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ